สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนเด็กๆ สวัสดีค่ะ โอ้ย <laughs> วันนี้เด็กๆมาดูอะไรกันคะ วันนี้แม่ปอพาเด็กๆมาดูช้างนะคะนายช้างร้องยังไงครับ ช้างร้องยังไง ช้างร้องยังไงนะ นี่ดูค่ะทุกคน ช้าง เดี๋ยววันนี้พาเด็กๆมาดูช้างกันนะคะ ใกล้มากเลย เดี๋ยวเราพาเด็กๆไปดูช้างกันนะคะ แล้วก็ไปดูกันข้างในเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้พี่นายไปดูช้างใกล้มากเลยนะคะ เด็กๆ ดูสิ เลลันลันลันลองมาจับดู จับได้จับได้ ลองดู อยู่ใกล้ๆเนี่ย ไปกับน้านุกเลยค่ะ ดูดิทุกคน เด็กๆ ตัวใหญ่มาก อุ้ย น่ารักจังเลย อุ้ย มันอืดด้วยอ้ายเหม็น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  เหม็นพี่ลัน พี่ลันเหม็นไหม เห็นอืดช้างไหม เห็นอืดช้างไหมลันลันเหม็น นายเห็นอะไร
บอกตีเขียนอะไร
เห็นเลยครับ ขี้ไหน ไหนใหญ่ไหม ขี้ช้าง ไหนไหนไหนนู่นนู่น
ตรงไหน
อูอุนจิ อุนจิ
พี่รันจะไปดูอะไร
เอามาค่ะ นี่เราเจอใครเอ่ย สวัสดีค่ะทอฝัน สวัสดีค่ะ ทอฝันมาดูอะไรคะ ดูช้าง ดูช้างเหรอรักลูกโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังต่อแถว จ่ายสตางค์กันนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันไปเลย โอเคค่ะ เข้าไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ นี่ช้างก็รอการแสดงอยู่ข้างในด้านในเลย นี่บรรยากาศข้างในนะคะวันนี้ เดี๋ยวมาดูตัวเล็กเตะบอลกันนะ เด็กๆมาดูตัวเล็กว่าเตะบอลจะเข้าหรือเปล่า นั่นมาแล้ว เตะแล้วเตะแล้วเตะแล้ว นี่ เย้ เก่งมากมาก ลูกที่สอง เอาเลยเตะ
ตัวใหญ่เตะแทง
ตัวอะไรเตะแรงเลยเหรอ ไหนสนุกไหมครับ ไม่ เสียดาย เนาะฝนตกใช่ไหม เต้นหน่อยแล้ว
ยืนขึ้นไปเลยน้องจ๋าครับตอนนี้
เต้นแล้วเต้นแล้วเออ
เอาสัก4 ก้าวก็พอแล้วนะครับฟ้าใสไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยว
ระหว่างรอฟ้าใสนะคะเด็กๆนี่เลยนี่เต้นไปก่อนเอ้า
หน้าไม่เหยียบ ว่ายังไงฟ้าใสไปแล้ว
ไม่เป็นไรลูก เอาเวลาเต้นกับน้องแล้ว
จ้า จะทิ้งจ้ามันจะทิ้งจ้ามันจะทิ้งจ้าโอเคพอแล้วฟ้าใสเออ
จ้ะจ้ะ โอ้ยเด็กๆดูนี่
ปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับ
ฟ้าใสฟ้าใสจ้าจิงจาเหรอ
ขอบคุณค่ะ นี่นะครับขอบคุณค่ะนะครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ อันนี้ยื่นเลยแล้วนี่ยื่นให้ช้างเลยลูก อันนี้ยื่นให้ช้างเลย มันมาใกล้ๆโอ้ยดูนี่นี่มาแล้วพี่ลานพี่ลานมาแล้วพี่ลานเอาให้ช้างเลย ให้น้ำใจเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้พี่ลานเอาให้สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆกับช้างพี่ลานเอาให้เลยลูก
นักกีฬาคนคุณลุงคุณน้องพร้อมหรือยังครับ
ตอนนี้เด็กๆกำลังจะชักเขย่อกับช้างนะคะ
โอ้ยตอบพร้อมๆกันสามัคคีคือพลังตอบดังๆให้ชื่นใจหน่อยพร้อมหรือยังครับ
ดูซิว่าใครจะชนะ เด็กๆพร้อม
อย่างนั้นเลยสู้ไม่สู้
เด็กๆบอกว่าสู
ดังๆสู้ตายไหม
้
อ๋อ แล้วมีการเป็นยังไงครับเตรียมตัวกรรมการครับ 1 2 3 1
เอาเตรียมตัว เอาดึงอ้าวอ้าวดึงดึง
หุยเลยหุย
ชักเขย่อกับช้าง
หุยเลยหุยออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกหน่อยเดีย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 ว
อ้าวอ้าวอ้าว อ๋อดูฟ้าใสจะทำอะไรเด็กๆดูฟ้าใสจะทำอะไร
มาครับขึ้นมาแล้วก็แล้วทรงตัวนะครับชมการทรงตัวนะครับว่ายังไงฟ้าใส
ฟ้าใสกำลังจะโชว์ทรงตัวพร้อมไหม
พร้อมแล้ว ปรบมือหน่อยค่ะ ว่ายังไงครับ
นี่เก่งมากเลย
ระวังร่วงนะ
โอ้
ครับ นะครับ จับดีๆนะครับหัวขา
พี่ลันพี่ลัน
เดี๋ยวได้หลานช้างเปียกแล้วระวังนะลูกนะ มาครับ
ทำยังไง
ดูทีมงานนะความมั่นใจครับว่ายังไงฟ้าใสจากครับ1
มันตกลงไปเลยเหรอ
2 3 action
ตอนนี้การแสดงก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆ โอเคค่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวรันรันกับเรนนี่แล้วก็พี่นายจะกลับแล้วนะคะพี่รัน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายสวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ